ก่อนอื่นทักทายเข้ามาสบายดีทานผู้ชสมแล้วก็ทักทายเข้ามาสวัสดีทานผู้ชสมเนาะวันนี้คอ็มซีจะมารีวิวเกี่ยวกับความประทับใจหรือว่าของเม่นมาเนาะของประเทศเม่นมาหรือว่าพม่าเนาะความประทับใจหรือว่าเป็นบ้านฮิตของประเพณีของเมียนมารเนาะของพม่าหรือว่าเป็นเฮือนที่เฮ็ดด้วยยาค่าแล้วก็อมแอมโดยไม่ไผ่เนาะ เาจะไปรีวิวแต่ละจุดของขาเจาเา้าของมีผิดคองแนวใดเกี่ยวกับการเห็ดเฮื่อหรือว่าการปลุกสร้างเฮื่อแบบผิดคองเนาะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กแดแชร์แล้วกดซับสไครต์ให้เลยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เลยเนาะเอาจะไปเบิ่งแต่ละจุดแต่ละจุดของเฮื่อผิดคลองพมินีของพมา่าหรือบาเมียนมาเนาะขาเจ้าจะสร้างแบบคือเห็ดด้วยไม้ไผ่ทุกอย่างเลย เขาจะบะใสวัสดุอื่นนอกจากไม้ไผ่แล้วก็อ้อมแอมด้วยยาคาเน่ะมุ่ง้วยยาคาอ้อมแอมโดยไม้ไผ่ที่ลักษณะเป็นไม้ใหญ่เนาะเราจะไปเบ่งแต่ละจุดแต่ละหลังเลยเอาไปเบ่งน้ำกกนเนะเาะเราเจาจะเหตุเป็นครัวเหมาะสมในการถ่ายรูบห,หรือว่าเก็บภาพวิวต่งตางๆ จะปลูกต้นกล้วยเนาะอยู่ความประทับใจของเมียนมานี่จุดที่น่าสนใจคือจุดอยู่จุดนี้เนาะเขาเจ้าจะมีแบบแผนหรือว่าเกี่ยวกับหิดคลองของเขาเจา้าเขาจะมีออีย่างละลายอย่างอยู่ในหันประดับประดาหรือว่าเครื่องเส้นไหวอะไรเนาะหลายๆอย่างเขาเจ้าจะสางเป็นตูปเป็นตูปแบบนี้ ตอนนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะเป็นตึกอีกจุดหนึ่งที่เป็นหอวางแสดงเนาะต่อตานยาสิบติดเนาะคลิปหน้าจะรีวิวทานบุสมิ่งเนาะอันนี้จะมีสิ่งที่น่าสนใจหลายไปศึกษาเกี่ยวกับห่างกายของมนุษย์หรือว่ากับยาสิบติดเนาะตัวน,นั้น,นโดยเฉพาะเลย เขาจะส้างแบบเป็นเอินหอเนาะหรือว่าเป็นบอนปั่มย่ามเนาะชุดนั้นที่เห็ดโดยไม่ไผ่มัดทุกอย่างเลยสมัติเอาไม้ไผ่มาประยุกในการประกอบหรือว่าโครงสร้างหรือว่าวางแผนละเอียดเนาะเขาจะเ,เห็ดนีรก็ มัดโดยเสือกรประปดาโดยแสงไฟหรือว่าดอกไฟทุกๆจุดจะมีเนาะโตสิ่งที่ดับเฟิงหรือว่าสมัดหมอดอาคีไฟถ้าเกิอดอาคีไฟขอจะท่านเหตุการณ์กว่างสมพรเนาะทางลังเขาจะอมแอมโดยไม่พ่ เราจะเบ่งเบ่งน้ำกันแต่ละชุดแต่ละชุดนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเส้นทางลงหรือว่าเส้นทางเขาจะมีอยู่หลายเส้นทางนะเขาจะออกแบบแบบแผนหรือว่าจะมีเส้นทางสองสามเส้นทางสองทางเขา ชุดนี้จะเป็นชุดหน้าที่สนใจอยู่เนาะอันนี้ลักษณะจะเห็ดแบบเป็นลักษณะหุบบูฮานที่เขาเจ้ามีหออี๋ยงหลายๆเนาะอันนี้ถ้าเทียบกับหอนี่ก็จะเป็นเทียบหอผู้หรือว่าหอหมากของเขาเจ้าที่เขากินหรือว่าเคี่ยวหมากนะเนะะาะพม่าเนี่ยเขาจะกินเคี่ยวหมากเนาะ เกอบว่าเห็นทุกคนเลยเนาะส่วนน้อยเนาะที่บุก,กินะนะลอยคนที่บุก,กินมาพูก็ประมาณสองเปอร์เซ็นตะ์เนาะลอยคนหรือว่าพันคนก็ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือว่าสองเปอร,ร์เซ็นต์ที่เขาบวก,กินส่วนใหญ่ก็กินมัดทุกคนเนะาะบ่วน้อยบัวใใหญ่แล้วลักษณะมีโตเนาะเป็นหอ่อเป็นหอ่อแบบนี้นี่เนาะห่อเขียวมากหรือว่าห่อพู ถ้าทาทานผู้สมมขามาส้มน้ำเบงแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามน้ำเด้อเนาะจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ให้ทานผู้สมเบงไปศึกษาเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆของปองเยี่ยมสามเหลี่ยมคำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะของประเทศลาวเฮานี้อยู่ประเทศลาวเฮานี้เลา่าเที่ยวลาว่าเป็นที่น่าสนใจหลายอย่างเพราะเจ้าสางกันมากก็เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ดึงดูด คนต่างประเทศเขามาช้มเนาะอนาคตนี่นนถ้าหากว่าโควิดหายไปแล้วนี่จะมีคนต่างทั้งประเทศเขามาช้มหลายเนาะเพราะว่ามีนาสนใจหลายจุดอย่างหลายอย่างนอกจากเป็นบอลที่ศึกษาเป็นบอนที่พักผ่อนย่อนใจนี่เขาเห็ดด้วยไม้ไผ่คือนกันเนาะมุ้งโดยยาคา่ อันนี้จะเป็นบ่อนที่พักเรือเป็นบ่อนที่เขาพักเา้าแบบลักษณะจะเป็นตูปล,ลวดเลยอมแอมโดยยาค่ามุ่งโดยยาค่าทุกอย่าง นะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงเพียงแถวนี้เนาะถ้าหาว่าทานได้คำมาส้มเราก็จะเริ่มกดติดตามให้ได้นเนาะท่ายนี้ก็ทักทายเข้ามาสบายดีเนาะไปเจอกันคลิปใหม่ในะคลิปหน้านะคร